ชื่อกนกนุชเรืองสุวรรณอายุ 67 ค่ะ บ้านเลขที่ 61 หมู่ 12 ตำบลคูบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก่อนนี้มันไม่มีแรง เป็นมาประมาณ สัก 2-3 เดือนนะคะ แล้วพอดีไปฟังวิทยุ ก็เลยคุณเอ๋และฟังคุณเอ๋แล้วก็ให้คุณเอ๋ก็อธิบายให้ฟังก็เลยสั่งซื้อมา ตอนแรกทานเช้าทานเย็นเลยนะคะ ทาน3เวลา แล้วก็พอ3เวลาแล้วก็ลดลงมาเหลือ2เวลา แล้วก็ลดลงมาเหลือเวลาเดียว ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าแข็งแรงทานไปหลายกล่องกันนะคะดีขึ้นดีขึ้นก็เลยทานมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ หน้าตาผิวพรรณก็ดูดีขึ้นค่ะแข็งแรงแล้วก็ตอนนี้ก็ทานไปเรื่อยๆ ค่ะก็เลยตักไปเรื่อยๆค่ะค่ะอยากให้ทดลองดูนะคะดีค่ะ พอทานแล้วก็ มีรู้สึกว่าเห็นผลนะคะเห็นผลแล้วก็สู้งานด้วยค่ะ ไม่เหนื่อยมากนะเบาหวานความดันนะคะ แล้วก็แนะนำให้น้องทานด้วย แนะนำให้น้องทานด้วยแล้วก็น้องเป็นเบาหวานหลานเป็นเบาหวานก็ลดดีขึ้น ค่ะเบาหวานความดันนี่หายดีขึ้นเลยค่ะ